นั่นบอสก็ได้ เอ็นดู เนี่ยที่แรกผมมาสิเดินทางขึ้นนี่แหละนะครับ พอดีมาเมื่อเช้านี่ผมจากเพชรบูรณ์มาขอนแก่นกับ3 ชั่วโมงนะครับ มาหอดกับ ว่ามันสิได้ อยู่เทิงห้องน้ำกัน มาหอดปุ๊บกับเที่ยงบ่ายแล้ว ก็มีโปรแกรมว่าสิไปทำบุญก็เลยมาหอดกินข้าวอาบน้ำแอนก็เฮ็ดกับข้าวอยู่ทั้งลางก็อาบน้ำไปแล้วก็ไปทำบุญกันเลยไปทำบุญแล้วเรียบร้อยบ่าย 3มาเขาก็ต้องแต่งหน้า เขาก็ต้องแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วเขาก็ไปงาน คันได้อยู่น้ำกันตั้งแต่เมื่อเช้านี่ก็สิเดินทางเลยล่ะคืนนี่อันนี้มันบ่ทันได้อยู่น้ำกัน <laughs> ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่กลับเป็นตอน ไปสิเขากรุงเทพตอนเช้า ถามคุณแอนกลับมาก่อน